ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA REVO ROCCO นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ รีโมทตัวนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ เป็นฟังก์ชัน Smart Door นะครับ กดล็อกนะครับ จะมีเสียงตอบรับมาหนึ่งครั้งนะครับ กดคลายล็อกครับ กระจกก็จะกางออกด้วยนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กรณีที่เราล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา3ครั้งนะครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเสียงแตรนะครับ กรณีที่เราสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ หลังจากเครื่องดับนะครับ กระจกก็จะพับเก็บอัตโนมัตินะครับ ทดสอบระบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในตัวรถว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้มีรีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ นี้เราเอารีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ ไม่ได้ล็อกรถนะครับ หรือในกรณีที่ลืมล็อกรถนะครับ เดินกลับมาที่รถนะครับ นี่เราไม่ได้ล็อกนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับระบบจะไม่ทำงานนะครับถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณของตัวรถนะครับ ไม่สตาร์ทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง นะครับต้องนำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ รีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับเหยียบเบรกค้างไว้ สังเกตไฟที่ปุ่มจะทำงานทันทีนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ